หลายคนถามว่าร้านเจ้ารับแก้วาล์วอยู่ติอ้ายเฮ้ยเจ้าไปอยู่แต่ไหนมา แก้ซุแนวนั่นละเหลือแต่แก้ผ้าละนี่ บางคนก็ถามว่าการแก้วาล์วมันจำเป็นอยู่บ่อ้ายถ้ารถเจ้าเป็นรถเดิมๆมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ขาดตามระยะที่กำหนดไว้หรือเจ้าไป remap มาบ่ได้เปิดรอบไปแก้หาสิแตกติมันเปียงเงิน แต่ถ้าเจ้าเป็นคนใส่รถสมบุกสมบันน้ำมันเครื่องก็บ่ค่อยเปลี่ยนใส่งานนะเป็นไปได้ก็แก้วาล์วโลดเจอมาหลายคันแล้วเดียงวาล์วก็สิพังแล้วย่ำพอสรุปให้เด้อ 1.9 ถ้าผู้ใดคิดอยากจะแต่งรถลงโทโบ บูทสูง เปิดรอบมากก็โรงงานกำหนดไว้ก็ต้องแก้วาล์วตัวล่อหาพระแสงติ บ่ดอกครับถ้าเจ้าบ่แก้จากให้รถอีกวาล์วมันก็สิยุบโตมันดีดบ่ทันวาล์วมันก็สิยันตัวซ้ำให้กว่านั้นถูกเมียถีบต่อแล้วข่อยว่า มึงเอารถไปเฮ็ดอีหยังมาพังดูพังด้านแท้ถ้าเป็นไปได้ก็พากันแก้รถพังมาค่าซ่อมเบิดหลายก็แก้วาล์วพุ่นเด้อเจ้าเคยได้ยินบ่
เสียหน่อยเสียยากเสียยากเนี่ย
โอ้ยถูกบ่ล่ะสู แก้วาล์วใส่กระป๋องเวสเกตเสร็จแล้วก็ทำการ remap ตัว remap แล้วก็ลองเบิ่ง ลูกค้าถูกใจมักหลายก่อนสิกลับลูกค้าก็บอกว่าโอ้ร้านเจ้ารถหลายซุมื้อเนาะอ้ายข่อยมีเคล็ดลับเด้อลูกค้าข่อยต้องมาก่อนเสมอหมายถึงให้ความสำคัญอย่างคักบ่อ้ายบ่สร้างมาที่หลัง